สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินเข้าแอปเป๋าตังนะครับ ในการใช้สิทธิ์ในการจ่ายสิทธิ์คนละครึ่ง หรือสิทธิ์อะไรเกี่ยวกับที่ต้องใช้แอปเป๋าตังในการจ่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงินเข้าไปเลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง PraTo Share กันด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็สอบถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะกระชับแล้วก็ให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรามาแอปเป๋าตังนะครับ ทีนี้เราไปที่ G Wallet นะครับ เราจะเข้าไปใช้งานในการจ่ายเงินต่างๆ เราต้องเข้า G Wallet นะครับ ทีนี้นะครับ ยอดเงินเรามีเท่าไหร่นะครับ เราดูตรงนี้ ถ้าใครยังไม่เคยเติมก็มาดูวิธีเติมในคลิปนี้ก็อาจจะยอดอาจจะยังเติมไม่เป็นยอดก็อาจจะเป็น0 บาทอยู่นะครับ ก็คือเป็นเงินใน wallet ของเรานะครับ ที่เราต้องใช้ในการจ่ายสิทธิ์คนละครึ่งสิทธิ์เราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็เราต้องเติมเงินเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเติมเงิน เรากดเติมเงิน G Wallet ตรงนี้ได้เลย ซึ่งวิธีการเติมเงินนะครับ เรามีให้เลือกหลายธนาคารมาก ธนาคารที่เราใช้นะครับ ถ้าใครใช้แอปมือถือแอปธนาคารนะครับ ก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ สมมุติผมจะตอนนี้ผมมีกรุงเทพนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตเป็นกรุงเทพ หรือกสิกรเดี๋ยวผมจะเข้าตัวกสิกรให้ดู แล้วก็ทุกช่องทางนะครับ มันจะมีอยู่ 3 ตัวเลือกให้เลือกก็คือใช้ผ่านแอปตัวนี้ก็จะสะดวกนะครับ แล้วก็ QR ผ่านพร้อมเพย์นะครับ แล้วก็ตู้ ATM นะครับ เดี๋ยวเราลองคลิกธนาคารอื่นดูนะครับ ของกรุงเทพก็เหมือนกันครับ ผ่านแอป ผ่าน QR แล้วก็ตู้ ATM ของกรุงไทยก็เหมือนกันนะครับ ก็ผ่านแอป สรุปก็ถ้าผ่านแอปนะครับ มันจะง่าย เดี๋ยวผมสาธิตผ่านแอปของกรุงเทพนะครับ ขั้นตอนมันจะเหมือนกันนะครับ หรือคล้ายกันนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูคือเวลาเราเลือกช่องทางการเติมเงิน สมมติผมเลือกผ่านแอปนะ มันจะมีวิธีการเติมเงินบอกให้เราแบบละเอียดเลยนะครับ ก็คือนี่ของผม ถ้าเราเข้าแอปบัวหลวง M Banking นะครับ ก็ของกรุงเทพนะครับ มันจะบอกให้กดคัดลอกรหัสก็คือตรงนี้นะครับ ปุ่มฟ้าๆด้านบนนี้ครับ เรากดคัดลอก มันจะคัดลอกเลขตัว G Wallet ID ของเราตรงนี้ไปไว้นะครับ แล้วกดคัดลอกได้เลย กดคัดลอกไว้เลย อันดับแรกเราได้เลขละ ตอนนี้เรา Copy เลขไว้แล้วนะครับ ต่อมาเขาบอกให้เปิดแอปบัวหลวง แล้วก็ไปที่เมนูเติมเงินนะครับ แล้วก็เติมเงินพร้อมเพย์ เห็นไหมครับ แล้วก็หรือ e-wallet นะครับ คือเลือกเติมเงินพร้อมเพย์หรือ e-wallet ก็ได้นะครับ ถ้ามีตัวเลือกในแอปของกรุงเทพ แล้วก็นำ G Wallet นี้ไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เราคัดลอกไปแล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาไปกดค้างแล้วก็กดวางไว้ที่ช่อง e-wallet ID ของเรานะครับ เอาขั้นตอนก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีเปิดแอปให้ทำให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก่อนไปเปิดนะครับ เดี๋ยวเราทดลองอีกธนาคารหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเปิดให้ดูนะครับ ขั้นตอนคล้ายกันครับ ให้เรามากดคัดลอกนะครับ ตัวนี้เป็นของกสิกรนะครับ กดคัดลอก ตัวนี้มันบอกไว้เลยนะครับ กดคัดลอกแล้วก็เปิดแอป K Pass ปกตินะครับ ไปที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงิน และค้นหาชื่อหรือรหัสพิมพ์คำว่าพร้อมเพย์ e-wallet โอเคนะครับ บอกเราก็จำขั้นตอนคร่าวๆว่าให้มันไปที่เติมเงินแล้วก็ไปที่ คำว่า พร้อมเพย์ e-wallet นะครับ แล้วนำกดค้างที่ปุ่ม G wallet แล้วกดวางรหัสที่เรา copy ไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปที่ธนาคาร กรุงเทพได้เลยขั้นตอนเหมือนกันนะครับ ไปที่การเติมเงินนะครับ แล้วก็ไปเลือก G wallet เดี๋ยวเราไปที่ธุรกรรมของเข้าไปที่แบงค์ได้เลย แล้วก็มาที่เติมเงินนะครับ เมื่อกี้จำไม่ได้นะครับ ก็มาที่เติมเงินของแอปธนาคารนะครับ ของกสิกรก็ไปเติมเงิน เมื่อกี้ของกรุงเทพนะครับ มาให้เติมเงินพร้อมเพย์ ตอนนี้นะครับเติมเงินพร้อมเพย์เราก็เข้ามาที่เติมเงินพร้อมเพย์นะครับ เราก็เลือกบัญชีธนาคารให้เรียบร้อย ต่อมาเรากรอกตัวนี้ครับ ตัวหมายเลข e-wallet เมื่อกี้เรากดคัดลอกมาแล้วเรากดค้างที่ตัวนี้ แล้วกดวาง นะครับ ตัวเลข e-wallet ของเราก็มาโชว์ตรงนี้แล้ว เราก็กรอกจำนวนเงินเดี๋ยวผมจะใส่ไปที่ 500 บาท แล้วก็กด ถัดไปนะครับ ต่อไปถัดไปตรงนี้ ต่อมามันจะแสดงชื่อนะครับ เราอย่าลืมเช็ค ว่าไปที่ไหนนะครับ เมื่อกี้เรากรอก G wallet หมายเลข G wallet นี้ไปที่ตัวนี้นะครับ เติมเงินพร้อมเพย์แล้วก็มีชื่อเรานะครับ ก็แสดงว่าเติมไปถูกที่แล้วนะครับ เรากดยืนยันไปได้เลย เมื่อกี้ตัวแอปเป๋าตังผมมีประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน แอปเป๋าตังตอนนี้เราเติมเรียบร้อยนะครับ ก็วิธีการเติมคล้ายกันเกือบทุกแอปนะครับ ตัวนี้มี 200 ก็เพิ่มเป็น 700 เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็วิธีการเติมเงิน G Wallet ของแอปเป๋าตังก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าใครมีปัญหาสอบถามก็สอบถามไว้ที่ใต้ช่อง PraTo Share ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ